ครูตีส่งชื่อเรื่องมาสั้นๆ ของฝาก เชื่อว่าของฝากในที่เนี้ยไม่ธรรมดา
ครับ
เรื่องนี้เป็น
ใช่ครับผมเป็นเรื่อง
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใครฮะครูตี
เป็นเรื่องของมีท่านผู้ฟังท่านหนึ่งครับเขาทักเข้ามาเขาบอกว่าเขาอยากถ่ายทอดเรื่องนี้
อืม
สำหรับเขาอ่ะเขารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะอยากให้นำไปถ่ายทอด
อืม
แล้วผมฟังแล้วดูข้อมูลดูอะไรทุกอย่างแล้วดูโปรไฟล์ดูอะไรทั้งหมดผมว่าเรื่องนี้เป็นหนึ่งเรื่องที่ผมรู้สึกว่าน่านำมาถ่ายทอด
อุ๊ยอุ๊ยเออเออครับ
นะครับ ก็เลยนำมาถ่ายทอดกัน
อืม
ในวันนี้นะครับ
ครับ
โอเค
ค่ะ
งั้นก็ขออนุญาตเริ่มเลย
เชิญเลยฮะ
คุณเป้เนาะ
ครับ
โอเคครับงั้นลำดับแรกนะครับขออนุญาตทักทายคุณเป้ทีมงานและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับ
ผมเชื่อครับว่าเอ่อในชีวิตคนเราอะดำเนินมาถึงจนถึงตอนนี้เชื่อว่าเราน่าจะมีทั้งหนึ่งเราเป็นคนซื้อของฝากให้คนอื่นหรือไม่ก็เราเป็นคนที่อยู่ตรงนี้แล้วคนอื่นเอาของฝากมาให้เรา
อืม
อ่าเป็นทั้งผู้รับและผู้ให้เนาะ
ครับ
เรื่องนี้ตั้งชื่อว่าของฝากเพราะว่ามีท่านผู้ฟังท่านหนึ่งครับชื่อว่าคุณแพร
อืม
โทรมาเล่าให้ฟัง
ครับ
คุณแพรเล่าให้ฟังว่าช่วงนั้นครับเป็นช่วงวันปีใหม่ซึ่งทุกคนก็ไปเที่ยวกันตามปกติเลยบางคนก็ไปเที่ยวที่โน่นที่นี่ที่นั่น
ครับ
คราวนี้ครับพอไปเที่ยวเสร็จมันก็จะมีของฝากกลับมาหากัน
อืม
คุณแพรเขาก็ซื้อของฝากไปให้เพื่อนๆให้เพื่อนที่ทำงานให้ครอบครัวให้อะไรก็แล้วแต่คราวนี้มีเพื่อนของคุณแพรคนหนึ่งครับชื่อว่าคุณกิ่ง
อืม
คุณกิ่งไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดมาแล้วก็เอาของมาฝากคุณแพร
ครับ
ซึ่งของฝากที่ได้มาครับมันเป็นตุ๊กตาผ้าเย็บด้วยมือ
อืม
นะคือมันจะเป็นเอ่อถ้าเราไปเที่ยวต่างจังหวัดทางภาคเหนือครับ
ครับ
ถ้าเกิดขึ้นดอยที่ไรเลยเราจะเจอของฝากที่เป็นงานฝีมือซะเยอะพอสมควรเลย
อืม
นะครับตุ๊กตาผ้านี้เป็นแบบนั้นเหมือนกันเป็นตุ๊กตาผ้าเย็บด้วยมือแล้วก็ถือช่อดอกไม้เป็นช่อดอกไม้แห้ง
ครับ
คุณแพรอธิบายเกี่ยวกับตุ๊กตาผ้าไว้ว่ามันเป็นตุ๊กตาผ้าใส่ชุดชาวเขาครับ
อืม
ตาสองข้างทำด้วยลูกปัดสีดำห้อยด้วยเครื่องประดับเป็นหินสีหลายๆสีเลยส่วนที่ผมก็มีไม้ไผ่เหลาเป็นเครื่องประดับแล้วก็เสียบไปที่ผม
ครับ
แล้วตัวตุ๊กตาเองครับก็ถือช่อดอกไม้ที่ทำจากดอกไม้จริงคาดว่าน่าจะเป็นดอกไม้เอาไปอบแห้งหรือกระบวนการอะไรก็แล้วแต่มันเป็นดอกไม้แห้งที่ทำจากดอกไม้จริง
อืม ครับ
นะครับ
อืม
<coughs> คุณแพรพอรับมาแล้วเขาก็บอกว่า เฮ้ยเขาชอบมากนะตุ๊กตาตัวนี้อันดับแรกเลยเขาก็เอาไปวางไว้ที่ห้องรับแขก
อืม ครับ
จากนั้นตัวคุณแพรเองครับกับคุณกิ่งก็ไปทานข้าวด้วยกันข้างนอก พอกลับมาครับสิ่งแรกที่ตัวคุณแพรเห็นคือตุ๊กตาที่ตอนแรกเขาวางไว้บนหลังตู้เนี่ย
อืม
ในห้องรับแขก มันตกลงมาที่พื้น
ครับ
ตอนแรกคุณแพรก็เข้าใจว่าเฮ้ยเขาคงวางมันไม่ดี
อืม
มันก็เลยตกลงมา ก็เลยหยิบขึ้นมาครับ แล้วก็เดินเข้าไปไว้ในห้องนอนวางตรงตู้ที่วางตุ๊กตาเพราะงานอดิเรกของตัวคุณแพรเองครับ
ครับ
จะชอบสะสมตุ๊กตา ในห้องนอนเขาอะ ตรงถ้าเกิดเขานอนเนี่ยครับปลายเท้าเขาจะเป็นทีวีแล้วถ้าถัดจาก ไปทางด้านขวามือนะครับ หรือทางด้านซ้ายของทีวีจะเป็นตู้เก็บตุ๊กตา
อืม
ก็จะมีเป็นประตูกระจกปิดล็อกได้มีตุ๊กตาเยอะแยะมากมายเลยคุณแพรก็เลยเอาตุ๊กตาครับ
ครับ
ไปวางไว้ในตู้นั้น แล้วก็อาบน้ำ อาบน้ำเสร็จก็เข้านอน วันแรกจบไปครับ คราวนี้ที่บ้านคุณแพรครับ อยู่กันสองคนคือตัวคุณแพรกับคุณแม่
อืม
ตอนเช้าก่อนไปทำงาน แม่คุณแพรก็พูดขึ้นมากับคุณแพรว่าเออเมื่อคืนนี้ฝันแปลกๆฝันว่าเจอเด็กเดินไปเดินมาในบ้าน
ครับ อืม
ในฝันก็ทักนะว่าหนูเป็นใครเข้ามาได้ยังไง แต่เด็กคนนั้นไม่ตอบครับแต่ใช้วิธีวิ่งหนีไปทางห้องรับแขก
อืม
แม่ก็รีบวิ่งตามไปแต่พอไปถึงปุ๊บไม่เจอใครที่ห้องรับแขกเลยแค่ที่ มั่นใจว่าในฝันนะวิ่งตามเด็กคนนี้มา พอไปถึงห้องรับแขกเสร็จปุ๊บไม่เจอใครแล้วแม่เขาก็สะดุ้งตื่น
อา
ตอนแรกคุณแพรฟังครับก็เฉยๆไม่ได้ฉุกใจคิดอะไร อืมแต่พอเราเดินจะออกไปทำงานนอกบ้านครับ การจะเดินออกจากบ้านหลังเนี้ยจะต้องผ่านห้องรับแขกเพื่อไปที่ประตู
ครับ
คุณแพรบอกว่าเขาเจอตุ๊กตาผ้าตัวนั้นตกอยู่ที่พื้น
อืม
ทั้งที่เมื่อวานนี้เขามั่นใจว่าเขาเอาไปเก็บไว้ใน ตู้ตุ๊กตาในห้องนอนแล้ว
ครับ
คราวนี้คุณแพรเลยรีบเดินเข้ากลับไปดูในห้องนอนครับ ก็ปรากฏว่าไม่เจอตุ๊กตาตัวนั้นที่ชั้นวางตุ๊กตา ตอนนี้คุณแพรบอกว่าเขาเริ่มรู้สึกไม่ดีกับตุ๊กตาตัวนี้ละ
เออๆ
ว่ามันแปลกๆแล้วแหละ
ครับ
แต่คราวนี้ด้วยความที่มันได้เวลายังไงก็ต้องไปทำงานครับ ก็เลยใช้วิธีเอาตุ๊กตาตัวนั้นน่ะ วางไว้บนหลังตู้ที่ห้องรับแขกที่เดิมโดยที่ไม่ได้บอกอะไรแม่เพราะก็กลัวแม่จะกลัว
อืม
จากนั้นพอไปถึงที่ทำงานครับ ก็อาศัยเวลาว่างโทรหาคุณกิ่ง ถามว่าไปได้ตุ๊กตาตัวนี้มายังไง คำตอบที่ได้มาก็คือไปเที่ยวไปเที่ยวที่ทางเหนือ
อืม ครับ
แล้วคราวนี้ พอเราขึ้นดอยไปครับก็จะเจอพวกร้านขายของที่คนท้องถิ่นเอามาขาย
อืม
มีงานฝีมือมั่งมีอะไรมั่งมีทั้งพวกพืชผลผลิตภัณฑ์ต่างๆตัวคุณกิ่งเองครับก็ซื้อของฝากมาให้เพื่อนๆแล้วก็ที่ทำงาน
อืม
เจอไหนถูกใจก็ซื้ออันนั้น
ครับ
ก็ซื้อมาเรื่อยๆเลยแต่คราวนี้ จำได้ว่าตุ๊กตาที่ซื้อให้คุณแพรตอนนั้นหลังจากที่ซื้อของฝากเสร็จหมดทุกคนแล้วกำลังจะลงเขา เจอชาวบ้านคนหนึ่งครับ คือร้านอื่นๆมันจะเป็นแผง อาจจะเป็นแผงจากไม้ไผ่ทำเป็นล็อกๆแต่คนนี้ครับเขาเอาผ้ามาปูที่พื้น
อืม
แล้วก็มีของวางขายอยู่หลายอย่างเลย คุณกิ่งเหลือบไปเห็นตุ๊กตาตัวนี้ครับเป็นตุ๊กตาเย็บมือน่ารักดี
ครับ
ก็เลยซื้อมาฝากคุณแพรพอรู้ว่าคุณแพรเองอะสะสมตุ๊กตาอยู่
อืม
คราวนี้ครับ เป็นตัวคุณกิ่งเองละที่สงสัยว่าแล้วคุณแพรโทรมาถามเรื่องตุ๊กตาทำไม
เออ
คุณแพรก็เลยเล่าเรื่องแปลกๆที่เจอเมื่อวานให้ฟังครับทั้งที่เรื่องตุ๊กตามันย้ายที่
อืม
ทั้งที่คุณแม่คุณแพรฝัน คราวนี้ครับคุณกิ่งก็บอกเฮ้ยคิดมากไปเองหรือเปล่าอาจจะลืมอาจจะอะไรไหมเพราะเมื่อวานเนี้ยกว่าจะกินข้าวกว่าจะกลับบ้านมันก็มืดแล้วนะ
อืม
อาจจะเผลอลืมอะไรหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยด้วยความที่ตัวคุณแพรเองไม่ได้โฟกัสตรงนี้ตั้งแต่ต้นก็เลยคิดว่าเออหรือว่ามันเขาลืมจริงๆวะ
อืม
เขาก็เลยเริ่มเกิดความไม่มั่นใจครับ คราวนี้ก็เลยพยายามจะยังไม่คิดเรื่องนี้ก็นั่งทำงานไปช่วงบ่ายครับ มีทางคุณแม่คุณแพรโทรศัพท์มาแล้วบอกว่าคุณแพรเอาตัวอะไรมาเลี้ยงไว้ในห้องหรือเปล่า
เฮ้ย
เขาได้ยินเสียงตัวอะไรไม่รู้วิ่งอยู่ในห้อง
เออเออ
จะเปิดดูเขาก็ไม่กล้าเพราะกลัวว่าถ้าเปิดไปแล้วเกิดเอาตัวอะไรมาเลี้ยงไว้
อืม
เกิดมันวิ่งพรวดออกมามันจะจับไม่ทัน
เออ
คราวนี้พอแม่คุณแพรโทรมางั้นปุ๊บคุณแพรเริ่มมั่นใจแล้วว่าในบ้านมีอะไรแปลกๆแล้วแหละ
ครับ
แต่ก็บอกแม่ไปว่าแม่อย่าเพิ่งเปิดประตูนะ
อืม
เดี๋ยวรอแพรกลับบ้านไปก่อน แม่บอกอ่ะโอเค คราวนี้ครับพอคุณแพรกลับมาถึงบ้านอย่างแรกเลยที่ไปทำก็คือเดินไปที่ห้องนอนเลยครับ
ครับ
ไปดูว่ามีตัวอะไรอยู่ในห้องหรือเปล่า
อืม
แต่คราวนี้ครับ อารมณ์ที่คุณแพรบอกคือครูตีคะ
เออ
มันเป็นอารมณ์ที่รู้อยู่แก่ใจว่าในห้องอ่ะ เราไม่ได้เอาอะไรมาเลี้ยง
เออ
แต่เราต้องเปิดดูว่ามันมีตัวอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า
เออ เออ
คราวนี้ครับก็เลยค่อยๆแง้มเปิดประตูดู
ครับ
ว่าในห้องมันมีอะไรไหม
อืม
อารมณ์ตอนนั้นอธิบายลำบากครับพอแง้มเปิดประตูเข้าไปเปิดไฟ ไม่เจออะไรเลย
อา
ค้นจนทั่วก็ไม่เจออะไรครับ
ครับ
แต่ตาเหลือบไปเจออย่างหนึ่งเต็มๆคือ ตุ๊กตาผ้าตัวนั้นมันไปวางอยู่บนชั้นเก็บตุ๊กตาเหมือนเดิม
อืม
ทั้งที่เมื่อเช้ามันอยู่ในที่ห้องรับแขก
อุ๊ย
อารมณ์ตอนนั้นตัวคุณแพงบอกว่า ใจหนึ่งอะครับก็กลัวกลัวตุ๊กตาตัวนี้มากแล้วแต่ใจหนึ่งก็รู้สึกว่าอยากจะลองให้มันจบไปเลยว่าสรุปตุ๊กตาตัวเนี้ย
อืม ๆ
มันมีอะไรอยู่หรือไม่มีอะไรอยู่กันแน่ถ้าจะมีผี
เออ
หรือไม่มีก็วัดกันให้มันรู้ไปเลย
เออ ๆ ๆ
ก็เลยตัดสินใจครับว่าจะไม่เอาตุ๊กตาตัวนี้ออกจากห้องนอนคืนนี้ก็นอนมันในห้องนอนนี้แหละ
อุ๊ย เออ
เอาให้มันจบจบคืนนี้ไปเลย
ครับ
ผมก็ยังชมเลยครับโอ้โหแพรกล้ามากเลยครับ
เออ ถูก
แต่คุณแพรก็บอกว่าแต่เขาล็อกประตูตู้ที่เก็บตุ๊กตานะคะ
อืม
เขาล็อกประตูตู้ไว้เพราะเขาบอกว่าอย่างน้อยถ้ามันเห็นจริง
อุ๊ย
อย่างน้อยเขา
เออ
ตุ๊กตามันออกมาไม่ได้ก็ยังโอเคกว่าเขาบอกอย่างนั้น
เออวัดกันเลย
ผมก็อ้าว
ครับ
อ้าวโอเคครับแล้ว แล้วยังไงต่อครับคุณแพรเขาบอกว่าหลังจากที่ล็อกประตูตู้ตุ๊กตาเสร็จเพื่อความอุ่นใจ คืนนั้นครับ นอนไปได้สักพัก คุณแพรเองบอกว่าได้ยินเสียงกึกกึกกึก
อืมๆ
กึกกึก เหมือนเสียงเขย่าประตูตู้ครับ
ครับ
อารมณ์ตอนแรกที่คิด เฮ้ยใครมาเขย่าประตูตู้วะ
เออ
ตัวเองหลับตาไปก็คิดไปหรือว่าตุ๊กตามันพยายามจะดันประตูออกมา
อุ๊ย
ในใจตอนนั้นคุณแพรบอกเขาคิดแบบนี้ครับว่าหรือว่าตุ๊กตามันพยายามดันประตู
โอ๊ย เออ
แล้วได้ยินเสียงกึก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 อีกสองสามครั้ง
อืม
ก็เลยตัดสินใจค่อยๆลืมตาขึ้นมามองครับ
ครับ
สิ่งที่คุณแพรเห็นคือ
คือ
มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับ
เออ
พยายามเขย่าประตูตู้เพื่อจะเปิดประตู
อุ๊ย เออ
พอเห็นแบบนั้นคุณแพรเลยรีบหลับตาปีเลยครับประมาณว่ากลัวเด็กผู้หญิงคนนั้นจะรู้ว่าคุณแพรเห็นเขาแล้ว
ครับ
ระหว่างที่พยายามหลับตาว่าไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นนะครับก็มีเสียงเขย่าประตูอีกสองสามครั้งครับ
อืม
กึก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  แล้วคราวนี้เสียงก็เงียบไป เงียบไปนานเลย จนคุณแพรมั่นใจว่าโอเคเด็กคนนั้นคงไปแล้วคุณแพรก็เลยลืมตาตื่นขึ้นมามองครับ
ครับ
กลายเป็นว่าลืมตาเสร็จเจอหน้าเด็กผู้หญิงคนนั้นนั่งยองๆจ้องหน้าอยู่
อุ๊ย โอ๊ย
แล้วก็พูดเสียงแหบๆว่าขอตุ๊กตาหนูคืนนะ
อ้าว เฮ้ย
พอคุณแพรเห็นอย่างนั้นได้ยินแบบนั้นครับ ส่งเสียงกรี๊ดดังลั่นบ้านเลย
เออ
แล้วคุณแพรก็บอกว่าได้ยินเสียงแม่ตะโกนมาจากประตูด้านนอกถามว่าแพรเป็นอะไรแพรเป็นอะไรแล้วก็เสียงทุบประตูปัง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  คุณแพรพอได้ยินว่าเสียงแม่ เคาะประตูอยู่ด้านนอกก็เลยรีบวิ่งไปที่ประตูแล้วก็เปิดไฟครับ
อืม ครับ
คราวนี้ไม่เจออะไรเลยในห้องนอน แล้ว คราวนี้พอเราสำรวจดีๆครับเด็กผู้หญิงคนนั้นคุณแพรก็ไม่เห็น
อืม
คืนนั้นสรุปคุณแพรเลยไปนอนห้องแม่ แล้วก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้แม่ฟังครับ
ครับ
แม่ก็เลยตัดสินใจว่า งั้นเอางี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาหลวงพ่อที่วัดใกล้ๆนี้กัน แล้วเล่าทุกอย่างให้ท่านฟัง
อืม
แล้วลองปรึกษาท่านว่าทำยังไงดี พอตอนเช้าครับ คุณแม่กับคุณแพรก็ไปที่วัด พอไปถึงก็เจอหลวงพ่อรูปหนึ่งครับ
ครับ
หลวงพ่อท่านบอกว่าจะมาปรึกษาเรื่องเด็กผู้หญิงใช่ไหม คุณแพรกับแม่ก็งงครับว่า
เออ
ท่านรู้ได้ไงยังไม่ได้เล่าเลยนะ
ครับ
แต่คราวนี้คุณแพรก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องทุกอย่างให้ท่านฟังครับ หลวงพ่อท่านบอกว่า เขาบอกว่าเขาอยากกลับบ้าน
อืม
ถ้าเรื่องนี้อยากให้เรื่องนี้จบโยมไปส่งเขาที่บ้านได้ไหม คุณแพรก็เลยถามว่าแล้วหลวงพ่อรู้ได้ยังไงว่าเขาอยากกลับบ้าน
อืม
หลวงพ่อบอกว่าเขาเดินมากับโยมตั้งแต่โยมเดินมาแล้วแหละ
อุ๊ย เออ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากกลับบ้าน คราวนี้พอรู้อย่างนั้นครับ คุณแพรบอกโอ้โหถ้าอย่างนั้นก็ใช่แล้วแหละเพราะว่าเขาแทบไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับหลวงพ่อเลย
ครับ
แต่หลวงพ่อพูดชัดเจนว่าตุ๊กตาตัวนี้เขาไปได้อะไรมายังไง
อืม
คราวนี้พอรู้อย่างนั้นครับ ตัวคุณแพร กับแม่ก็ลาหลวงพ่อ กลับมาถึงบ้านก็เลยตัดสินใจกันว่าเอายังไงดี คำตอบที่ปรึกษากันก็จบลงที่ว่ายังไงเรื่องนี้ก็ต้องจบ
อืม
ยังไงก็ต้องเอาตุ๊กตาตัวนี้ ไปส่งที่บ้านเด็ก
ครับ
เพื่อให้เรื่องนี้มันจบ
อืม
ก็เลยโทรนัดกิ่งครับแล้วก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง
อา
คุณกิ่งก็ตกลงว่าโอเคจะไปด้วยนัดกันวันเสาร์ที่จะถึงเนี้ยวันนี้วันพฤหัสก็คืออีกแค่วันเดียว
ครับ
พรุ่งนี้วันศุกร์
อืม
คุณแพรกับแม่ก็ไปนอนที่อื่นครับไม่ได้นอนในบ้านจากนั้นวันเสาร์ก็มาที่บ้านแต่เช้าเลยมาเอาตุ๊กตาตุ๊กตาตัวนั้นใส่รถไป
อืม
แล้วก็ขับรถไปรับคุณกิ่งที่บ้านแล้วก็ออกเดินทาง
ครับ
เพื่อไปที่จังหวัดนั้น ขับรถกว่าจะถึงจังหวัดที่คุณกิ่งซื้อตุ๊กตามาครับก็มืดแล้ว ทำให้สุดท้ายต้องเปิดโรงแรมนอนที่นี่คืนหนึ่ง
อืม
ทั้งสามคนนอนในห้องพักส่วนตุ๊กตาไว้ในรถครับ เพราะยังไงตอนนี้ทุกคนมั่นใจแล้วว่าตุ๊กตาตัวนี้มีผีอยู่แน่ๆก็เลยไม่
อืม แน่นอน แน่นอน
ไม่มีใครกล้ายุ่งกับตุ๊กตาตัวนี้เลย
เอ อๆ ๆ ๆ ครับ
พอตอนเช้าครับก็ขับรถขึ้นดอยเพื่อไปหาร้านที่ตัวเองซื้อตุ๊กตาตัวนี้มา โดยโดยการนำตุ๊กตาตัวนี้ครับ
อืม
ใส่ถุงพลาสติกไปด้วย
ครับ
แล้วก็หิ้วที่ถุงพลาสติก เพราะไม่มีใครกล้าอุ้มตุ๊กตาตัวนี้ตรงๆขอซ้ำกำซัดครับคุณเป้
อืม อะไร
เดินหาจนทั่ว
เออ
ก็ไม่เจอร้านที่ขายตุ๊กตาตัวนี้
อืม
จะคืนก็ไม่ได้ เดินหากันอยู่นานจนเวลาครับเข้ามาจนถึงช่วงบ่าย
อืม
ก็ยังไม่เจอร้านที่ขายตุ๊กตาตัวนี้
ครับ
สุดท้ายครับทั้งสามคนก็เลยตัดใจนั่งพักที่ร้านกาแฟมันจะมีร้านกาแฟที่เป็นร้านไม้เป็นเพิงเล็กๆอยู่
อืม
ระหว่างนั่งปรึกษาครับว่าจะเอายังไงต่อดี จะทำยังไงดีจะโยนทิ้งไปเลยดีไหมหรือว่าไงก็เลยเอาตุ๊กตาออกจากถุงพลาสติกครับมาตั้งไว้ที่โต๊ะแล้วก็คุยกันว่าหรือเราจะทิ้งไว้ข้างทาง
เออ อืม
หรือจะเอาไปไว้ที่วัด หรือจะยังไงดีคือตอนนี้ทั้งสามคนไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับตุ๊กตาตัวนี้ครับ
ครับ
แล้วคราวนี้ระหว่างที่ปรึกษากันเพื่อหาทางออก สักพักลุงเจ้าของร้านครับถือกาแฟมาให้
อืม
นะครับเพราะทั้งสามคนเข้าไปสั่งกาแฟ แล้วลุงเขาเห็นตุ๊กตาบนโต๊ะของทั้งสามคน ก็สะดุ้งเลยครับแสดงอาการตกใจชัดเจนมาก
อุ๊ย เฮ้ย
แม่คุณแพรก็เลยถามว่าลุงเป็นอะไร
อา
ตกใจอะไรคะ
ครับ
ลุงเขาก็เลยถามว่า พวกคุณไปเอาตุ๊กตาตัวนี้มาจากไหน
อืม
คุณกิ่งก็เลยเล่าให้ฟังว่ามีคนมาปูผ้าเอามาวางขายเขาก็เลยซื้อมาเนี่ยค่ะ
ครับ
แต่ตอนเนี้ยจะเอามาคืน
เออ
เขาไม่อยากได้แล้ว แล้วลุงตกใจอะไร
ครับ
ลุงก็เลยบอกว่า แสดงว่าพวกเองอ่ะไม่ใช่คนพื้นที่แน่ๆตุ๊กตาแบบเนี้ย
อืม
มันคือตุ๊กตาที่พ่อแม่เขาอ่ะคนแถบเนี้ยครับเขาจะมีความเชื่อ
อืม
ว่า เวลาลูกเสียชีวิตพ่อแม่เขาจะเย็บตุ๊กตาผ้าขึ้นมา
อืม ครับ
แล้วก็ตกแต่งด้วยเครื่องประดับที่เขาเคยให้ลูกเขาตอนที่เขาลูกเขายังมีชีวิตนะครับ
เออ ๆ
เอามาตกแต่งตุ๊กตาตัวนี้แล้วก็เอาไปให้ เด็กที่เสียชีวิตนะครับกอดไว้
อืม
จากนั้นก็ใส่ไปในโลงพร้อมกับเด็กที่ตาย
ครับ
การที่ตุ๊กตาตัวนี้มันขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าต้องมีใครไปแอบเอามาจากโลง
โอ๊ยเออ
แล้วเอามาวางขายแน่ๆแล้วข้อสันนิษฐานเดียวที่ลุงเขาคิดได้ก็คือเมื่อเดือนที่แล้วครับมันมีโจรมันมารื้อสุสาน
อื้อฮือ ครับ
แล้วก็ขโมยของที่ชาวบ้านเขาใส่ไปในโลงให้คนตายอ่ะ
อืม
ขโมยไปหลายอย่างเลยทั้งเครื่องประดับทั้งของมีค่าต่างๆที่ใส่ไว้ในโลงเชื่อว่าตุ๊กตาตัวนี้น่าจะเป็นหนึ่งในของที่เอาไปด้วย
อืม ครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังจับโจรไม่ได้คราวนี้ทั้งสามคนก็เลยโอ้โหสรุปตุ๊กตาเป็นตุ๊กตาของเด็กที่ตายแล้วคุณเต้
อื้อฮือ อืมใช่
แล้วขโมยมาจากโลงศพอีกต่างหาก
ครับ
ทั้งสามคนก็เลยถามลุงว่าแล้วอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงต่อดีอะ
อืม
ลุงก็เลยบอกว่าให้ลองไปปรึกษาหลวงพ่อที่วัดนี้ดูอ่ะขอไม่บอกชื่อวัดครับตรงนี้
ได้ครับ
ลุงบอกว่าที่แนะนำวัดนี้เพราะว่าชาวบ้านที่เขาไปฝังศพกันน่ะในละแวกเนี้ยมันจะมีวัดที่ชาวบ้านไปฝังศพก็คือที่ป่าช้าวัดนี้แล้วที่โดนขโมยโลงศพโดนขุดโดนโจรรื้อเนี่ยก็ที่ป่าช้าวัดนี้ลองไปปรึกษาหลวงพ่อดู
อืม ครับ
คุณแพรคุณแม่และคุณกิ่งครับก็เลยเดินทางไปที่วัดนี้พอไปถึงก็เจอหลวงพ่อก็เล่าทุกอย่างให้หลวงพ่อฟังหลวงพ่อก็เลยพาไปที่โลงศพโลงหนึ่งครับหลวงพ่อบอกว่าตุ๊กตาน่าจะถูกขโมยมาจากโลงนี้
เออ
เพราะว่าโลงศพที่โดนขโมยขุดขึ้นมามีศพเด็กแค่ศพนี้ศพเดียว
อืม
ที่โจรมันขุดศพเด็กขึ้นมาเพราะมันไม่น่าจะรู้เพราะว่าประมาณว่าหลุมไหนมันมีมันมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรตำหนิว่าเฮ้ยอันเนี้ยฝังฝังโลงไว้โจรก็ขุดขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ว่านั่นเป็นโลงเด็กโลงผู้ใหญ่
อืม ครับ อืม
นะครับพอขุดโลงเนี้ยเจอเป็นโลงเด็กปุ๊บก็คงจะเอาของทุกอย่างที่มีในโลงนั้นออกมาหมดรวมถึงตุ๊กตานี้ด้วย
อืม ครับ
แล้วจากนั้นครับก็เอาของที่ได้จากในโลงอ่ะไปปูผ้าแล้วไปขาย
เอออืม
แล้วก็เชื่อว่าของที่คุณกิ่งซื้อมาวันนั้นก็คือตุ๊กตาของเด็กในโรงนี้นั่นแหละ
อื้อฮือ
คุณเอ่อคุณแพรเขาก็เลยเอาตุ๊กตาเนี่ยครับให้สัปเหร่อบอกว่าช่วยเอาคืนไปในโรงอ่ะ
ครับ
ให้น้องเขาหน่อยนะ
อืม
จากนั้นทั้งสามคนไปทำสังฆทานครับอุทิศส่วนกุศลให้กับเด็กคนนั้น
อืม
แล้วคุณแพรก็บอกว่าเขาก็ไม่เคยเจอเรื่องแปลกๆในบ้านอีกเลยตั้งแต่ตุ๊กตามาคืน
ครับ ครับ
เรื่องทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับคุณเต้
โอ้โฮ เฮ้ย ต้องบอกว่า อืม ของแถม ของฝากที่มีของแถมติดไม้ติดมือมาด้วย เออ คือตอนเด็ก ๆอะ
ครับ
ครูตรีผม ผมกลัวตุ๊กตามาก เพราะว่ามันจะมีละครอยู่เรื่องหนึ่ง
อืม
ที่เป็นตุ๊กตาผีอะ
อ๋อตุ๊กตาผี
เออ น่ากลัวมากนะครับ แล้วผมก็เชื่อมาตลอดว่า ตุ๊กตาผีมันคือตุ๊กตาผีจริง ๆ มีผีอยู่ในนั้น แต่เรามาฟังดี ๆนะครับ
ครับ
ทุกเรื่องที่เราได้ยินได้ฟังมา ตุ๊กตามันก็เป็นแค่
อืม
ตุ๊กตาปกติ อาจจะเป็นตุ๊กตาไม้ ตุ๊กตาผ้าแล้วแต่ลักษณะที่เขาทำขึ้นมาแต่สิ่งที่มัน
ใช่ครับ อืม
ตามหรือ
ตามตุ๊กตามาต่างหาก
ถูกต้อง นั่นก็คือสิ่งที่อาจจะเป็นวิญญาณ สิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ไปอยู่ในตุ๊กตาตัวเนี้ย อาจจะเป็น
ครับ
อ่าอย่างที่ครูตรีเล่า
ใช่
ก่อนที่เขาตายเขาให้เด็กคนเนี้ยกอดเอาไว้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นตุ๊กตาที่คนที่เขารักมากและดันไปเสียชีวิต
ครับ
เออ
อืม
อะไรแบบนี้ ซึ่งมันมี มันมีเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับตุ๊กตา
แต่ แต่คราวนี้ครับที่
อืม
เล่าเรื่องนี้เสร็จต้อง ที่ผมคิดได้คือมีสองเรื่องครับคุณเปเรื่องที่หนึ่ง
ครับ
ถ้าจากที่ฟังมา วันนั้นปูผ้าขายของ แสดงว่า คนที่ซื้อไปต้องไม่ใช่แค่ตุ๊กตาชิ้นเดียว
ถูก
มันต้องมีคนอื่นอีก
เออ
ที่ซื้ออื่นๆไปอีก
โอ้โฮ นั่นก็แปลว่า เขาเอามาจากในสุสาน ในจากป่าช้า ในจากโรง ในจากศพเลยอะ
ใช่
ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ แต่ทั้งนี้เรื่องที่สองที่ต้องพูดต่อเนื่องกันเลยคือ
โอ้โฮ
เอ่อเรื่องนี้ครับมันเป็น เอ่อเรื่องเกี่ยวกับท้องถิ่นเนาะ ก็ไม่อยากให้กลัวว่าถ้าฉันไปเที่ยวที่ไหนืแล้วคนท้องถิ่นทำอะไรมาขายแล้วฉันจะกลัวไม่กล้าซื้อหรืออะไร
อ ม <chuckles> เออ ๆๆถูก
ไม่เกี่ยวกันนะครับผมต้องบอกเลยว่า ต่อให้ ต่อให้มาจากไหนก็แล้วแต่
ครับ
คนไม่เจอก็คือไม่เจอครับผมกล้ายืนยันข้อนั้นเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แต่คนจะเจอต่อให้ยังไงคุณก็จะเจอครับ
ครับ
ดังนั้นอย่ากลัวครับ มีโอกาสช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านอุดหนุนเขาได้ซื้อของเขาได้ซื้อเถอะครับอย่าไปคิดอะไรอย่าไปกลัวอะไรอย่างนั้น
อื ม ต้องครับ
จริง
ครับ บางคน บางคนขนาดซื้อบ้านมือ หนึ่ง นะ ซื้อรถมือ หนึ่ง ก็ยังเจอ
ๆครับ
จริง ๆ นะครับ
ใช่ครับ
อืม นะครับ
ใช่
เอ่อ ครูตรี
บางคนขนาดเป็นบ้านที่มีคนตายมีคนเสียชีวิตแต่คนอื่นเจอตัวเองไปอยู่ไม่เจอก็มีครับ
ถูกครับ ก็
ดังนั้นดังนั้นอย่าอย่าครับอย่ากลัว
อย่าเหมาหมดอย่าเหมาหมด
ซื้อได้ครับ
อืม อย่าเหมาหมดนะครับ
ใช่อย่าเหมาหมด
แต่ยังดีนะ ยังดี ยังดีที่ ที่พี่คนเนี้ย ผมว่าเขามี เขามีจิตที่ดีนะ
ครับ
เขามี
ครับ
เอ่อ น่า ผมให้ ผมใช้คำว่าเขาเป็นคนดีคนหนึ่ง ซึ่งถ้าเป็นใครบางคนที่เขากลัวเลยอะ เฮ้ย ตุ๊กตาบ้าอะไรวะ ตุ๊กตาผีอะไรเนี่ย
อืม
บางคนโยนทิ้งเลยนะ เผาก็มี
ใช่
เออ แล้วมันจะเกิด
ใช่ครับ
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ เออ ใช่เปล่า
โอ้โห
ไม่รู้เลยอะ
แล้วถ้าเกิดเด็กคนนั้นเขาตามมาทวงทำไงล่ะ
ถูกต้อง และอีกอย่างหนึ่ง เด็กคนนั้นเขาอาจจะไม่มีสิ่ง สิ่งที่สถิตอยู่ อาจจะเป็นดวงวิญญาณเร่ร่อนกลับบ้านไม่ถูก อาจจะยืนอยู่แถวนั้น
อืม
ไปหลอกคนแถวนั้นอีก โอ้โฮเฮ้ย
ใช่
วุ่นวายเลยทีนี้ อื้อฮือฝาก
ผมมองว่ายังดียังโชคดีจริงๆครับที่เจอทางคุณแพร
ถูกต้องครับ
เพราะว่าโอ้โหการที่เขามาตามตุ๊กตาเขาอย่างนั้นอาจจะเป็นอย่างเดียวที่เขาผูกพันก็ได้นะ
อืมครับ
อืม
นะครับ ก็ฝากไปบอกคุณแพรด้วยนะ
และ
ครูตรีบอกว่าขอบคุณมากที่ เป็นคนดีมากเลยที่ยังเอาตุ๊กตาตัวเนี้ยกลับไปหาจุดเริ่มต้น
ครับผม
ต้นตอสาเหตุ แล้วก็คลี่คลายเรื่องราวทั้งหมดได้เป็นอย่างดี ขอบคุณมากครับ
ครับ
นะครับ โอ้โฮ
แต่ถ้าแต่เขาตอนนั้นเนี่ยที่ผมตัดออกคือเออเขาบรรยายบรรยากาศในรถ
ครับ อืม
ว่าโอ้โห เป็นเราเราก็หลอนนะ
ถูกเออ
เป้ถ้าตอนนั่งรถกลางวันน่ะ คนขับนั่งด้านหน้าคุณแพนคนขับนะครับคุณกิ่งนั่งด้านซ้ายมือคุณแม่นั่งเบาะหลังแล้วหลังสุด
อืม
มีตุ๊กตาใส่รางวางอยู่
อุ๊ย เออ
เขาบอกว่าปั๊บแป๊บเขาต้องมองกระจกหลังแป๊บแป๊บเขาต้องมองกระจกหลัง
เออ
มันเป็นอาการหลอน
ครับอืม
และตอนที่ขับกลางวันยังไม่เท่าไหร่แต่ตอนเริ่มเข้าสู่
ถูกเออ
จังหวัดนั้นๆฟ้ามันเริ่มมืดแล้ว
อืม
เขาบอกว่ามันหลอนมากเลยกลัวว่าอยู่ๆเกิดมองกระจกหลังแล้วเจอเด็กผู้หญิงนั่งอยู่
ใช่ พอเริ่ม
เขาจะทำยังไง
เออ พอเริ่มรู้แล้วไง
อืม
รู้ รู้แล้วว่ามันมีอะไรในตุ๊กตาตัวนี้แน่นอน
ใช่ครับ
เออ น่ากลัวนะ เออ
ใช่แล้วต้องขับขับมา
แต่
ทั้งที่รู้ว่าเขาอยู่
อืม
โอ้โหโอ้โหสุดจริงๆครับ
ครับ <chuckles> อา โอเค นั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครูตรี ชื่อเรื่องว่าของฝากนะครับ อา
ครับผม
เดี๋ยวเรามาว่าถึงเรื่องครูตรีมีเรื่องเล่าในช่อง ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับครูตรี
อ๋อโอเคครับผมคุณตีมีเรื่องเล่าเป็นช่องครับก็อยากจะฝาก แฟนๆนะครับทุกท่านไหนๆก็เป็นแฟนคลับทางคุณเป้แล้ว ลองมาติดตามครูตรีลงสักหน่อยนึงครับ
ครับ
นะครับ
อืม
เอ่ออันเนี้ยมันเป็นช่องครูตรีมีเรื่องเล่าครับสามารถเสิร์ชใน YouTube ได้เลย
อืม
จะเป็นมีสามส่วนครับส่วนที่หนึ่งจะเป็นเกี่ยวกับครูตรีมีเรื่องเล่าก็จะมีเรื่องหลอนๆ
ครับ
เรื่องผีๆเรื่องประสบการณ์หลอนๆนะครับมาเล่าสู่กันฟัง
อืม
ส่วนโซนที่สองครับจะเป็นครูตรีจับประเด็นให้เป็นเรื่องก็คือจับประเด็นต่างๆที่คนสนใจหรือว่าน่าสนใจครับเช่นมีดหมอเป็นยังไงหรือ
ครับ อืม
ครูกายแก้ว จอมขมังเวทคือใคร
อืม ครับ
ทำไม เป็นผู้ชายตัวดำๆมีเขี้ยวยาวเลยเขาคือใครผมเชื่อว่าหลายๆท่านเคยเห็นแต่ไม่รู้
อืม เออ
ว่าเขาคือใคร
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วส่วนที่สามคือสารานุกรมสิ่งลี้ลับผีและปีศาจ
อืม
คือมันเกิดจากคำถามครับที่หลายๆคนถามมาว่า ทำไมความเชื่อเกี่ยวกับผีปีศาจมันมีแค่ในไทยเหรอ
อืม
และในต่างประเทศมีผีปีศาจที่น่ากลัวไหม
ครับ
ก็เลยทำ part ที่สามนี้ขึ้นมาครับก็จะแนะนำพวก
อืม
ผีต่างประเทศหรือแม้กระทั่งพวกวิญญาณสิ่งลี้ลับในไทยก็มี
ครับ
เช่น part ที่หนึ่งไปแล้วคือผีสาวปากฉีก
เออ
นะครับ part ที่สองแมรี่ผีในกระจก
เออ ครับ
ส่วนอันที่สามน่าจะ อัปโหลดขึ้นน่าจะพรุ่งนี้ครับ
อืม
อีกตอนหนึ่งนะครับก็รบกวนฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามร่วมรับฟังด้วยนะครับ
อ่านะครับเพื่อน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 ๆคนไหนที่อยากจะฟังเรื่องผีไปด้วยแล้วก็มีความรู้ไปด้วยนะครับก็ไปติดตาม
ประมาณนั้นครับผม
ที่ช่องของครูตีมีเรื่องเล่าที่ผมขึ้นแบบนี้ชื่อนี้เลยพิมพ์ชื่อนี้ในช่องในช่อง ทาง YouTube Channel ของของครูตีได้เลยก็จะเจอเลยครูตีมีเรื่องเล่านะฮะแล้วก็ถ้าใคร
ครับผม
ถ้าใครอยากจะคิดว่าเฮ้ยไม่กล้ามาเล่าก็ฝากครูตีเล่าได้นะแบบเนี้ย เอออย่างคุณแพ้เนี่ยก็ฝากได้นะครับโอเคครูตีขอบคุณมากนะครับที่
ครับผม ครับผม
เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราฟังสนุกและตื่นเต้นน่ากลัวมากครูตีขอบคุณมาก
ครับผมขอบคุณมากครับยินดีครับคุณเป้
นะครับแล้วก็ ก่อนวาง ก่อนวางสายเช่นเคยดูแลรักษาสุขภาพด้วยครูตี
ครับผม
ครับ
ขอบคุณเช่นกันนะครับขอให้คุณเป้และท่านผู้ฟังทุกท่านเลยครับรักษาสุขภาพด้วยครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ